โอ้โหนี่หรือบางกอกที่ที่บ้านนอกตั้งหลายหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมาโอ้โหวายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการรอบรั้วโรงเรียนทางเคเบิลทีวีเช่นเคยนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพรนาใจคง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ค่ะ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมที่น่าสนใจของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ของเราค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมปั้นดินให้เป็นดาว กิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกทั้งเรื่องการร้องและเรื่องการเต้น เพื่อจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ ภายในงานจะแบ่งกิจกรรมออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือ ช่วงเช้าจะเป็นการแข่งขันของน้องๆป หนึ่ง ถึงป สาม ช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขันของพี่ๆป สี่ ถึงป หก ค่ะ ภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้น และจะสนุกขนาดไหน เชิญท่านผู้ชมรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ ได้จัดโครงการกิจกรรมปั้นดินให้เป็นดาวให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในการร้องเพลง เต้นประกอบเพลง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียน กิจกรรมนี้แบ่งออกเป็นสองช่วง ในช่วงเช้า เป็นช่วงเช้าของเด็กป หนึ่ง ถึงป สาม และในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมของเด็กป สี่ ถึงป หก เริ่มงานด้วยนางวัชรีคำเดช รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ เปิดพิธีและได้กล่าวถึงจุดประสงค์ ของการจัดกิจกรรมปั้นดินให้เป็นดาว หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดเวทีโดยน้องพอใจไมทองคำ หรือเด็กหญิงพัชรมนภูถาดลาย ต่อด้วยการแสดงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับการแสดงลีลาที่น่ารัก และความสามารถในการร้องเต้น จนถึงประถมศึกษาปีที่สาม การแสดงความสามารถของนักเรียนประชันกันอย่างสนุกสนาน เมื่อจบช่วงเช้าแล้ว เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก กับความสามารถของพี่ใหญ่ การแสดงสวยงาม เริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก อย่างสนุกสนาน และทำให้นักเรียนมีความสุขมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมกับความสามารถของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ของเรา ที่ตั้งใจฝึกซ้อมในเรื่องการร้องและเรื่องการเต้น กิจกรรมในรอบนี้สวยงามและประทับใจบ้างไหมคะ แต่หนูคิดว่ากิจกรรมในรอบนี้ สนุกมากๆเลยนะคะ คิดว่ากิจกรรมในรอบนี้จะเกิดขึ้นไปไม่ได้ ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านรองวัชรีคำเดชรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ค่ะ และต้องขอกราบขอบพระคุณคณะคุณครูที่ตั้งใจฝึกซ้อมให้นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ของเรา มีความสามารถแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกิจกรรมในรอบต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เชิญท่านผู้ชมรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ